สบายดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับมื้อนี้มา บ้านกกอกครับโตโต้โสนแยมมาขอยอดติดตามจากพี่ๆช่อง YouTube หลายๆช่องครับบ่ว่าสิเป็นช่องนี้ครับนี่เลยครับ อันนี้เจ้าของช่องที่มีคนตามเป็นล้านครับช่องนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
โอ้มืดตึ๊บเลย
ชื่อช่องเออมืดเนาะทางนี้เนาะ
มืดตึ๊บมืดตื้อเลย
ทางนี้ทำไมมืดแท้เนาะเออ ชื่อช่องอะไรนะของพี่ครับ
ช่องแดกเดอร์ค่ะ
แดกเดอร์นะครับ
จ้า
อ่าครับ วันนี้โตโต้โสนแยมก็มาอยู่กับช่องแดกเดอร์นะครับ
ชื่อช่องอะไรนะคะ
ชื่อโตโต้สโนแยมครับ
โตโต้สโนแย้มนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มนะคะ ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยนะคะตอนนี้กี่กี่กี่
ครับ
sub แล้วเอ่ย
ก็หมื่น sub ครับ
โอ้ยหมื่น sub แล้วนะคะ
หมื่น sub แต่ว่าเผื่อจะได้หมื่นก็โอ้นะครับ
อ่า สู้ต่อไปสู้ต่อไปเปิดรายได้แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะขึ้นมานะครับ เป็นรายได้แล้วครับนี่ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ โตโต้สโนอะไรนะ
สโนแย้ม
โตโต้สโนแย้มนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
เสียงดีด้วยนะ
ครับก็พอได้ครับพอได้
ใช่ไหม อ๋อเป็นช่องทำเพลงมาก่อนเหรอคะหรือว่าไง
ร้องเพลง ทำเพลงครับปกติครับทำเพลงครับ
อ๋อเป็นนักนักดนตรีมาก่อน
เป็นนักดนตรีเป็นนักร้องครับ
โฟกซองอะไรอย่างนี้ไหม
ได้อ่า a lot of instrument เลยครับได้หมดเลยครับเครื่องดนตรีครับ
อ๋อโอเคสุดยอดเลยนะคะ
ครับแต่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ
โอ้ยที่ฟังอยู่ก็สุดยอด สุดยอดสุดยอด
<laughs> เออขอบคุณช่องพี่แดกเดอร์ด้วยนะครับ ที่วันนี้ที่อ่าให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติอ่าฝากช่องโตโต้สโนแยมนะครับนะ
ได้ค่ะ ขอให้คนติดตามถึงแสนภายในหนึ่งเดือน
ขอบโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ